แอปพลิเคชันไทยสุขที่อาจารย์สร้างขึ้นมาเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรจะตอบโจทย์อะไรแล้วมันมีกระบวนการทำอย่างไรและสุดท้ายมันจะเข้าถึงแอปนี้ได้อย่างไรเชิญครับ
สวัสดีครับ ก็แอปพลิเคชันไทยสุขนะครับ ตัวแอปพลิเคชันกับระบบนี้เราเริ่มสร้างขึ้นมา ตอนแรกเลยคือเราร่วมกับเครือข่าย Wellness Center 63 แห่งทั่วประเทศนะครับ เป็นเครือข่ายที่สร้างขึ้นโดยสำนักบริหารยุทธศาสตร์สุขภาพดีวิถีไทย สสว นะครับ โดยตอนแรกเราเห็นร่วมกันว่า เทคโนโลยีเนี่ยเป็นเครื่องมือที่ช่วยในการติดตามสุขภาพแล้วก็พัฒนาการของคนได้ง่าย เราก็เลย เริ่มที่จะ พัฒนาเครื่องมือขึ้นมาเพื่อดูว่าแบบไหนเหมาะสมในการส่งเสริมดูแลสุขภาพ แล้วก็เน้นในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม แล้วก็ลดความเสี่ยงของโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะครับหรือโรค NCD คือเราก็จะเห็นว่าการที่สร้างเสริมพฤติกรรมให้สำเร็จได้ในระยะยาวเนี่ยจริงๆแล้วก็ต้องเป็นพฤติกรรมที่ง่ายแล้วก็ทำได้ตลอดไป แล้วก็อย่างที่คุณรณชัยพูดเลย ถูกต้องเลยว่าผู้ใช้งานเนี่ย ต้องเข้าใจและเห็นประโยชน์ของมันก่อน มันถึงจะสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้ แล้วก็ตรงกับที่น้องบดินทร์กับอาจารย์สง่าอธิบายเพิ่มเติมเมื่อกี้นี้เรื่องเกี่ยวกับเทรนด์กับ เทรนด์กับไลฟ์สไตล์ว่าเทรนด์เนี่ยมันชั่วคราว แต่ว่าไลฟ์สไตล์มันจะอยู่กับเราค่อนข้างจะตลอดไปนะครับ เพราะฉะนั้นคือจริงๆแล้วอ่ะ เราก็มีการทดลองจัดแคมเปญต่างๆ คือ เราทดลองให้คนเริ่มใช้โปรแกรม มี incentive ให้คนเริ่มใช้โปรแกรม ตรงนี้ มันเริ่มได้และคนทำได้ แต่เราจะพบว่าถ้าระหว่างทางเนี่ย เราไม่ได้มีการสอดแทรกแล้วก็ให้ความรู้หรือปลูกฝังวิธีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเข้าไปเรื่อยๆ ให้เขาเข้าใจว่า สิ่งที่ถูกคืออะไร หรือว่าสิ่งที่ควรทำและทำได้จริงคืออะไร จนเป็นนิสัยที่ติดกับเขาไประยะยาว มันก็มีแนวโน้มที่ว่าเลิกจากโปรแกรมเขาก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆจุดประสงค์ของเราที่พัฒนาระบบนี้ขึ้นมาคือ
อืมอืม
เราต้องการให้มันได้ผลในระยะยาว
อืม
เทคโนโลยีเนี่ยจะเป็นส่วนช่วย ให้ดึงคนเข้ามาเริ่มต้นดูแลสนใจเกี่ยวกับสุขภาพ แต่ว่าสิ่งสำคัญคือในระหว่างทางที่เขามาร่วมเนี่ย เราอยากจะให้ความรู้ให้ความเข้าใจเขามากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเขามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสุขภาพแล้ว
อืม
ต่อจากนั้นไปหลังจากจบโครงการไปเนี่ย ไม่ว่าเขาจะใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือต่อหรือไม่ เขาจะรู้วิธีในการดูแลสุขภาพตัวเองและที่จะสามารถดูแลสุขภาพตัวเองต่อไปในระยะยาวได้
ใช่
อันนี้จริงๆเป็นจุดประสงค์หลักเลยของโปรแกรมและระบบที่เราพัฒนาขึ้นมาครับ
อืม อาจารย์เดโชผมขอ interrupt ตรงนี้สำคัญมากๆผมอยากให้ท่านผู้เข้าร่วมฟังเวทีวันนี้เห็น rationale หรือที่มาที่ไปว่าทำไมเราต้องพัฒนาแอปตัวนี้ขึ้นมาคำโตของอาจารย์เดโชคือ เรา เขาอาจารย์เดโชกำลังจะบอกว่าเราจะเอาเทคโนโลยีการสื่อสารเนี่ย มาดึงคนให้สนใจสุขภาพคำนี้ขีดเส้นใต้5เส้นเลย เอาเทคโนโลยีการสื่อสารยุคใหม่ทันสมัยเข้าถึงประชาชนได้ง่ายเนี่ยให้หันมาสนใจสุขภาพได้อย่างไรแล้วระหว่างทางที่เขาสนใจแล้วก็ใช้แอปอยู่ตรงนี้นั้นเนี่ยมันเป็นการเติมเต็มความรู้ เป็นการเติมเต็มความรู้แต่การใช้แอปมันไม่ได้ใช้อย่าง long term หรือต่อเนื่องใช่ไหมอาจารย์เดโชมันอาจจะหยุดวันใดวันหนึ่งแต่วันที่เขาหยุดนั้นเนี่ยองค์ความรู้เหล่านี้ อยู่ในหัวเขาแล้ว อยู่ในพฤติกรรมเขาแล้วตรงนั้นคือจุดมุ่งหมายซึ่งสำคัญมากๆขอบคุณมากๆเลยต่อครับอาจารย์เดโช
ครับผมก็ตรงส่วนแอปพลิเคชันเนี่ย ก็จะมีบางกลุ่มเท่าที่เราทดลองมาที่สามารถใช้ได้อย่าง long term นะครับเพราะว่าเราก็พยายามจะออกแบบมา คือมันต้องใช้ง่ายที่สุดแล้วก็ไม่รบกวนชีวิตประจำวันมากที่สุดคือเราพยายามให้
อืม
วันละไม่กี่นาทีเพราะว่าไม่งั้นคือใครจะสามารถมานั่งกรอกข้อมูลอาหารทุกมื้อมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วว่าทุกคนจะมานั่งกรอกอาหารทุกมื้อถ่ายรูปอาหารทุกมื้อทุกวันนะครับคือจริงๆคอนเซ็ปต์เราที่ดึงเข้ามาเราก็อิงคอนเซ็ปต์ของ
อืม ใช่ ใช่ ใช่
Simple Seven ว่าโอเคเรา track แค่น้ำหนักละกันนะครับแต่อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ track เพิ่มเติมก็คือปริมาณสัดส่วนของการกินผักและผลไม้ระหว่างวัน เพราะเราก็เชื่อว่าถ้าเราเพิ่มสัดส่วนการกินผักผลไม้เนี่ยเราก็จะลดสัดส่วนการกินอย่างอื่นลงด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น
อืม อืม
งานวิจัยของสมาคมโรคหัวใจอเมริกาด้วยนะครับคือเราก็เลยอิงคอนเซ็ปต์นี้เพราะเราคิดว่า
ใช่ ใช่
มันเป็นอะไรที่เขาทำได้ง่ายเขา track แค่ว่าพยายามออกกำลังกายเนี่ยให้เหมาะสม แล้วก็ เน้นกินผักผลไม้ละกันไม่ต้องมานั่ง track ทุกมื้อแต่ให้รู้ว่าเราพยายามกินผักผลไม้ให้มากขึ้นนะครับแล้วก็อย่างที่กล่าวไปว่าระหว่างทางเราก็พยายามปลูกฝังข้อมูลความรู้ต่างๆที่ถูกต้องเข้าไปด้วย
ครับ ครับ
โดยคอนเซปต์ของแอปพลิเคชันเราจะ มี2ระบบในการใช้ช่วยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับโดยเราจะอิงกับโค้ชสุขภาพนะครับมันจะมีระบบกลุ่มในนั้นที่โค้ชสุขภาพจะคอยโค้ชตัวต่อตัวหรือดูข้อมูล
ครับ
ของลูกทีมได้ซึ่งตรงนี้
อืม
มันก็เลยตรงกับคอนเซปต์ของ Health Leader ของคนไทยไร้พุงเลยนะครับว่า
ใช่
เราต้องการสร้าง Health Leader ขึ้นมาเพื่อให้ Health Leader เนี่ย
อืมอืม
คอยติดตามดูแลลูกทีมในองค์กรหรือจริงๆแล้ว Health Leader อาจจะเป็นแค่อย่างผมก็ได้ ผมเป็น Health Leader สำหรับครอบครัวผม
อืม
ลูกทีมผมคือพ่อแม่และน้องๆที่บ้าน
อืม อืม
ก็ถือว่าเป็น Health Leader เหมือนกันนะครับคอนเซปต์ของเราก็คือต้องการสร้างกลุ่มแบบนี้ขึ้นมาให้คนที่เป็น
อืมอืม
Health Leader เนี่ยคอยชี้แนะ แนวทางที่ถูกต้องให้ลูกทีม
อืม อืมอืมอืม
นะครับอันนี้ก็เป็นคอนเซปต์หลักของตัวแอปอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นระบบ AI ที่เราจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อช่วยในการกระตุ้นให้คนอยากใช้มากขึ้นนะครับเช่นตอนนี้เราก็เพิ่มระบบคะแนนพฤติกรรมระหว่างวันนะครับ ก็คือ
อืม
ใครทำอะไรที่ดีๆมากขึ้นก็จะมีคะแนนมากขึ้นตรงนี้เราสามารถเอามาใช้เป็นระบบแข่งขันได้เราก็กำลังสร้างระบบหลังบ้านสำหรับองค์กรอยู่คือองค์กรสามารถจัดกลุ่มแข่งขันกันได้เองในองค์กรดูว่าแต่ละกลุ่มมี
ครับ อืมอืม
คะแนนพฤติกรรมที่ดีขึ้นไหมหรือว่าอย่างในโครงการนี้เราเปรียบเทียบกันว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยใครลดน้ำหนักได้ดีกว่ากันในกลุ่มที่
อืม
มีความเสี่ยงนะครับตรงนี้ก็เป็นอะไรที่สามารถทำได้แล้วก็ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยคือ จริงๆคือเรา หยุดพัฒนาไปพักหนึ่งแต่ตอนนี้เราได้กลับมาเริ่มพัฒนาใหม่แล้วเพราะว่าเนื่องจากช่วงโควิดด้วยนะครับแล้วก็มันจะขาดความต่อเนื่องไประดับหนึ่งแต่ตอนนี้เรากลับมาพัฒนาใหม่เต็มที่แล้ว 100% แล้วที่เราจะเดินหน้าไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น จะเห็นว่าจริงๆแอปพลิเคชันตอนนี้อาจจะมีบางส่วนที่ดูเหมือนยังไม่สมบูรณ์เพราะว่าจริงๆแล้วเรากำลังพัฒนาต่อเนื่องไปเรื่อยๆอยู่ นะครับ
อืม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 
ก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากเสริมก่อนจะไปต่อก็คือ เนื่องจากเรา รู้ว่าตอนนี้ คนรุ่นใหม่ ก็มีอุปกรณ์อะไรของเล่นอะไรเยอะแยะใช่ไหมฮะเราก็ไม่ได้อยากให้เขาต้องใช้เฉพาะของเราอย่างเดียวเพราะฉะนั้นคือเราจะพยายามดึงข้อมูลทุกอย่างเช่นเราดึงนับก้าวจาก Apple Health หรือว่า Google Fit ในโทรศัพท์เข้ามาแล้วก็พยายามลิงก์กับ
อืม
Activity ต่างๆเช่นดึงข้อมูลจาก Garmin ที่ซิงก์เข้าไปในโทรศัพท์หรือเราก็กำลังพยายามทำเชื่อมกับ ตาชั่ง Xiaomi Body Composition Scale ที่ดูแล้วมันเป็นอะไรที่ง่ายๆคนทั่วไปหาซื้อได้ง่ายนะครับตรงนี้เราก็พยายามเชื่อมทุกอย่างให้มันง่ายที่สุดเพราะฉะนั้น
อืม อืมอืม
ผู้ใช้งานเนี่ยจะได้เห็นข้อมูลของตัวเองแล้วก็ติดตามข้อมูลตัวเองเพื่อจะดูพัฒนาการไปได้ง่ายที่สุดนะครับอันนี้เป็นเป้าหมายของเราแล้วก็ตัวแอปเราก็ยังมีระบบหลังบ้านสำหรับองค์กรด้วยที่เราจัดขึ้นมาก็คือ อย่างที่บอกว่าองค์กรสามารถจัดการแข่งขันต่อเนื่องไปได้จัดแคมเปญที่จะเปรียบเทียบหรือดูระหว่าง2กลุ่มหรืออยากแค่ดูข้อมูลภาพรวมสุขภาพของคนในองค์กรในมุมมองต่างๆจะได้เห็นว่าจุดไหน ควรปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงหรือส่วนนี้จริงๆ เครือข่ายคนไทยไร้พุงก็จะมีผู้เชี่ยวชาญที่คอยแนะนำมากมายว่า พอผู้เชี่ยวชาญดูแล้วว่าองค์กรนี้จากภาพรวมเนี่ยจุดไหนควรจะเป็นจุดที่ไปโฟกัสก่อนเพื่อสร้างผลกระทบมากที่สุดอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ช่วยให้ผู้เชี่ยวชาญชี้แนะองค์กรได้ถูกต้องขึ้นด้วยครับ
อืม อืมอืมโอ้โห ผม อาจารย์หมอว่าดีครับสิ่งที่เราคุยกันไว้นานมากว่า เรายังไม่มีเครื่องมือตัวนี้ที่มัน friendly กับ user กับผู้ใช้อ่ะ ตอนนี้กลุ่มของอาจารย์ดรเดโชกำลังตอบโจทย์เราระดับหนึ่ง ผมใช้คำว่าระดับหนึ่งเพราะดรเดโชพูดเองว่าเราจะต้องพัฒนาต่อถูกไหมฮะเราจะต้องพัฒนาต่อแต่อย่างไรก็แล้วแต่
ใช่ครับ
ตัวแอปนี้นั้นเนี่ยโดยหลักการจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นเครื่องมือที่จะเป็น self assessment มันเป็นตัวประเมินตัวเอง คือที่ผ่านมานั้นนักวิชาการลงไปประเมินประชาชน แล้วเอาตัวเลขมาอวดหน่วยเหนือ ว่าฉันทำได้เท่านี้คนกินผักมากขึ้นคนลดน้ำหนักเท่านี้เปอร์เซ็นต์เบาหวานลดลง เราเจ็บปวดแบบนี้มาเยอะแล้ว เราเจ็บปวดแบบนี้มาเยอะเพราะเราทำงานแบบราชการเราทำงานแบบเพื่อจะเอาตัวเลขไปประเมินผลงานและเอาไปอวดเพื่อจะได้2ขั้นกับ 40 ณ วันนี้แอปตัวนี้กำลังจะตอบเราว่าเราจะทำให้ประชาชนลุกขึ้นมาเป็นเจ้าของข้อมูลตัวเองได้อย่างไร ผมใช้คำนี้อาจารย์ดร.เดโชไม่ได้พูดแต่ผมใช้ บอกว่าแอปตัวนี้กำลังจะทำให้ประชาชนเป็นเจ้าของข้อมูลตัวเอง และกูไม่สนใจหรอกจะเอาไปบอกปลัดกระทรวงสาธารณสุข แต่ฉันจะเอาข้อมูลของฉันเนี่ยว่าฉันอยากจะรู้ว่าเฮ้ย ถ้าฉันใช้แอปนี้แล้วน้ำหนักฉันจะลดไหมถ้าฉันใช้แอปนี้แล้วฉันกินผักมากขึ้นกินผลไม้รสหวานน้อยมากขึ้นออกกำลังกายมากขึ้นใช่หรือเปล่า แล้วถ้ามันออกไม่พอฉันจะออกเพิ่มอย่างไรกินเพิ่มอย่างไรกินลดอย่างไรรสหวานมันเค็มอย่างไรโอ้โหอันนี้มันเป็น self assessment ที่เราอยากจะบอกว่า เราอยากจะเห็นแต่มีหลายองค์กรหลายหน่วยงานพยายามจะสร้างแอปตัวนี้ขึ้นมาแต่มันไม่ work มันไม่ work มันมีปัจจัยมี pain point อยู่หลายตัวหนึ่งในนั้นก็คือ มันไม่ friendly มันอุ้ยอ้าย มันยาก มันไม่เป็นมิตรกับการใช้ นะฮะแต่โจทย์ตรงนี้เนี่ยดร.เดโชกำลังจะแก้อยู่แล้วใช้คำว่า simple seven แล้วเลือกเอาบางตัวเท่านั้นมาเป็นตัวเดินเรื่องก็คือน้ำหนักลดลงเพิ่มขึ้นคงที่แล้วก็ปริมาณการกินผักผลไม้มากขึ้นอาจารย์เลือกมาบางตัวแล้วสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดอาจารย์ไม่ได้จบอยู่แค่นั้นอาจารย์กำลังคิดแอปนี้โดยใช้ AI เข้ามากระตุ้นให้คนอยากจะใช้มากขึ้น เราจะเอา พัฒนาหลังบ้านให้เกิดมีการสร้างแรงจูงใจเพื่อจะให้คนเห็นประโยชน์ของแอปนี้แล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องได้อย่างไรเวลาสร้างแอปขึ้นมาตอนสร้างนั้น กระดีกระดาแล้วเห็นว่าตัวเองทำสำเร็จแต่พอเอาไปใช้จริงๆแล้วมันหายไปกับสายลมและแสงแดดภายในไม่ถึง2ปี แต่แอปนี้ฟังแล้ว เห็นอนาคต เห็นอนาคตจริงๆเพราะเขามองครอบคลุมหมดเลยโดยเฉพาะการสร้างแรงจูงใจนะฮะ แล้วสุดท้ายอาจารย์ดร.เดโชพยายามจะบอกว่าแอปนี้ไม่ได้เห็นแก่ตัวแต่เอาไปเชื่อมกับแอปอื่นเอาไปเชื่อมกับเครื่องมืออื่นเอาไปเชื่อมกับองค์กรที่กำลังทำอยู่หรือวิถีชีวิตอันนี้ดีมากๆเลยครับอาจารย์ ดีมากๆเลยนะฮะเอาล่ะครับ อาจารย์เดโชครับ ถ้าเราคำถามสุดท้ายถามว่า ถ้าเผื่อเราจะเอาแอปนี้แล้วขณะเดียวกันเขาพัฒนา parallel ไปด้วยแล้วถ้าเอาไป merge กับการ หลักสูตรผู้นำสุขภาพ ของอาจารย์หมอวดีอาจารย์สิริการของเครือข่ายคนไทยไร้พุงแล้วนั้นเนี่ย ในรุ่นที่3ถ้าเราเอาไปใช้อาจารย์คิดว่ามันเป็นไปได้ไหมครับเชิญครับอาจารย์
อันนี้ขออนุญาตเสริมเรื่องความต่อเนื่องและความยั่งยืนของอาจารย์สง่าเมื่อกี้นี้ ในปีนี้ตัวแอปพลิเคชันไทยสุขเราที่พัฒนาโดยสวทชนะครับก็ได้มีการร่วมมือกับเครือข่ายคนไทยไร้พุงแล้วก็ กองโรคไม่ติดต่อในกรมควบคุมโรคนะครับ ซึ่งมันจะทำให้เกิดความยั่งยืนในการพัฒนาแอปพลิเคชันเพิ่มขึ้น
ครับ
ซึ่งตรงนี้ผมมองว่า เราก็ได้แนวทางที่ เหมาะสมได้องค์ความรู้ต่างๆจากทั้ง ราชวิทยาลัยแล้วก็กรมควบคุมโรคในการพัฒนาแอปพลิเคชันเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเป็นในแนวทางที่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้น
อืมอืม
คือผมก็มองว่า เราเล็งว่า ถ้าเป็นไปได้เราก็จะเอาไปใช้ในโครงการ Health Leader ด้วยนะครับซึ่งอันนี้ต้องลองดูว่าอาจารย์วณีกับอาจารย์ศิลการเห็นว่าควรจะเอาไปใช้ในรุ่นไหนหรือยังไงหรือเราควรจะทดลองก่อนแบบไหนนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวต้องดูกันไปแล้วก็ที่บอกว่าจะมีการพัฒนาต่อเนื่อง
อืม อืมอืม
ก็จะเป็นการพัฒนาต่อเนื่อง โดยร่วมกับ ทางเครือข่ายคนไทยไร้พุงราชวิทยาลัยแล้วก็กองกรมควบคุมโรคเนี่ยแหละครับเพื่อจะได้ไปในแนวทางที่มันถูกต้องแล้วก็เหมาะสมแล้วก็
อืม
จะได้ประโยชน์จริงๆนะครับ
อืมอืม
ส่วนผู้ใช้งานทั่วไปคือจริงๆตอนนี้แอปพลิเคชันสามารถโหลดได้แล้วก็คือเข้าไป search ได้เลยนะครับในทั้ง iOS แล้วก็ Android เข้าไป search ว่าไทยสุขก็จะเจอเลยนะครับก็ แผนของเราเนื่องจากสวทช.ก็เป็นหน่วยงานของรัฐเหมือนกันคือเราก็คิดว่า เราจะพยายามหางบประมาณมาสนับสนุนจาก ความร่วมมือที่เรามีต่างๆเพื่อให้แอปพลิเคชันสามารถใช้ฟรีได้ตลอดไปนะครับซึ่งนั่นเป็นจุดประสงค์ที่เราต้องการให้มีเกิดขึ้นเพราะว่ามันจะเป็นเครื่องมือที่องค์กรก็จะสามารถใช้ได้เพื่อติดตามดูรายละเอียดต่างๆแต่ถ้าองค์กรสามารถอยากต้องการดูหลังบ้านในรายละเอียดเพิ่มขึ้นตรงนี้
ครับ
อาจจะต้องติดต่อผ่านเครือข่ายคนไทยไร้พุงหรือกรมควบคุมโรคในรายละเอียดตรงนี้เพราะว่าข้อมูลบางส่วน อาจจะจำเป็นต้องได้รับการแปลผลจากผู้เชี่ยวชาญถึงจะแปลผลได้ถูกต้องนะครับ
ใช่
แล้วก็ในเรื่องของข้อมูลคือแอปพลิเคชันเราก็กำลังพัฒนาปรับปรุงให้อิงตาม PDPA ก็คือกฎหมายข้อมูลที่น่าจะออกมาในปีนี้นะครับแล้วก็ทั้งในส่วนหลังบ้านด้วยเพราะฉะนั้นตรงส่วน
ครับ
การเข้าถึงข้อมูลเนี่ยก็แต่ละองค์กร สามารถโหลดไปเล่นสร้างกลุ่มเองได้เลยแต่ว่าถ้าอยากดูภาพรวมมากขึ้นอันนี้อาจจะต้องมาติดต่อกับเรา
อืม โอเค
เป็นกลุ่มๆไปนะครับ
เป็นลักษณะองค์กรไปเนาะอาจารย์เนาะ
ได้ครับ